พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างแปรพระราชฐานประทับณจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้มีดังต่อไปนี้ ในตอนเช้าได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่อำเภอแม่ริมซึ่งเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนแก่เด็กชาวเขาและเด็กพื้นราบที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาฐานะยากจนอยู่ห่างไกลการคมนาคมและขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูซึ่งนอกจากจะทำการสอนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วยังส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการประกอบอาชีพอิสระเช่นการทำการเกษตรการประกอบอาหารเป็นอาชีพเสริมซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชดำริให้โรงเรียนจัดตั้งโรงสีข้าวซ้อมมือขึ้นเพื่อให้นักเรียนรู้จักวิธีการสีข้าวและบริโภคอาหารที่มีคุณค่าโอกาสนี้ทรงเปิดศูนย์คอมพิวเตอร์พระราชทานซึ่งสถาบันเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งประเทศไทยได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอน จากนั้นได้เสด็จไปทรงเยี่ยมโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งเปิดสอนแก่เด็กพิการทางหูในระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลายซึ่งเป็นพระราช ซึ่งเป็นพระกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเป็นประจำทุกปีเพื่อทรงติดตามผลความคืบหน้าของโครงการตามพระราชดำริต่างๆอาทิโครงการเกลืออนามัยไอโอดีนที่นอกจากจะผลิตเพียงพอสำหรับบริโภคภายในโรงเรียนแล้วยังสามารถผลิตจำหน่ายให้แก่โรงเรียนอื่นที่อยู่ในโครงการตามพระราชดำริอีกด้วยนอกจากนั้นยังมีโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโครงการพัฒนางานวิชาการของเด็กพิการทางหูเพื่อให้เด็กที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นอุดมศึกษาได้และโครงการส่งเสริมวิชาชีพโดยให้เด็กนักเรียนเปิดศูนย์บริการล้างรถซึ่งขณะนี้มีผู้มาใช้บริการไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คันต่อวัน ต่อมาในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนกาวิละอนุกูลซึ่งเปิดสอนสำหรับเด็กที่เรียนช้าและมีความพิการทางสมองจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนปีที่ผ่านมาพระองค์มีพระราชดำริให้โรงเรียนจัดทำงบประมาณสำหรับโครงการก่อสร้างรั้วล้อมรอบโรงเรียนเพื่อกั้นขอบเขตของโรงเรียนให้เป็นสัดส่วนและทำการปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพที่ดีขึ้นรวมทั้งให้พัฒนาการเรียนการสอนแก่เด็กได้เรียนรู้การใช้ชีวิตประจำวันเช่นการแต่งกายการฝึกพูดการเรียนรู้กฎจราจรเพื่อกระตุ้นให้เด็กมีความสนใจในการเรียนอาจจะส่งผลให้เด็กมีพัฒนาทางการเรียนรู้เร็วกว่าปกติ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าบ้านกิ่งแก้ววิบูลย์สันติ ซึ่งในปีที่ผ่านมาได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งห้องสมุดขึ้น เพื่อให้เด็กมีที่อ่านหนังสือและมีของเล่นต่างๆ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้เด็กที่ขาดความอบอุ่นได้รับความสนุกสนานแล้วยังช่วยฝึกสมองให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านความคิด ปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแล สี่สิบเอ็ด คนและสถานที่สุดท้ายที่ทรงเยี่ยมในวันนี้คือโรงเรียนสอนคนตาบอดในภาคเหนือในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเปิดรับเด็กที่มีความพิการทางตาตั้งแต่อายุ หกถึงสิบสอง ปีเข้าศึกษา โดยแบ่งการเรียนการสอนเป็นสามระดับ คือระดับชั้นปกติตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นประถมศึกษา กลุ่มวิชาชีพโดยเปิดสอนงานอาชีพต่างๆ เช่นนวดแผนโบราณ งานถักทอ และกลุ่มที่สามคือกลุ่มนักเรียนที่สามารถเรียนร่วมกับนักเรียนปกติได้ในระดับประถมศึกษาถึงขั้นอุดมศึกษา
เมื่อตอนค่ำวานนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเสด็จไปทรงร่วมงานเฉลิมขวัญกัลยาณิวัฒนาที่มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายพระพรเนื่องในวโรกาสที่จะทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้ทั้งนี้เพราะในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยนั้นเหลือคณานับซึ่งเป็นคุณูปการในด้านการศึกษาในทางการแพทย์และการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศตลอดจนในทางสังคมสำหรับรายได้จากการจัดงานครั้งนี้จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมทบทุนสร้างตึกกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์ต่อไป
เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี วันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีสวนสนามและปฏิญาณตนของสมาชิกยุวกาชาดซึ่งกรมพละศึกษาและสภากาชาดไทยจัดขึ้นณสนามสุพัชลาไสยสนามกีฬาแห่งชาติกิจการยุวกาชาดได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า โดยจอมพลสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิจด้วยวัตถุประสงค์ที่จะฝึกอบรมให้สมาชิกยุวกาชาดมีอุดมคติ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รู้จักรักษาอนามัยของตนเอง และส่งเสริมอนามัยของผู้อื่น ที่สำคัญให้รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศได้ประทานพระโอวาทให้สมาชิกยุวกาชาดทุกคนรู้จักนำประสบการณ์ที่ดีจากการเป็นยุวกาชาดไปบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามแก่ประเทศชาติสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นเนื่องในวาระครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปีในปีนี้ นอกจากจะมีการประกวดวงเมโลเดียนระดับประถมศึกษาชิงถ้วยพระราชทาน การคัดเลือกยุวกาชาดดีเด่น และการแสดงกลางแจ้งแล้วก็ยังมีการสวนสนามของสมาชิกยุวกาชาดจากทั่วประเทศจำนวนถึง หนึ่งร้อยสาม โรงเรียน ต่อจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยและคณะเข้าเฝ้าเพื่อถวายเข็มโบแดงแห่งความการุณซึ่งเป็นทองคำประดับทับทิมรูปโบไขว้อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความการุณต่อผู้ที่ติดเชื้อและผู้ป่วยโรคเอดส์